เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในผมกันในช่องก็แล้วมันต้องโดนอะไรกันที่เกม Hundreds and Thousands Pragmatic Play อีกหนึ่งเกมใหม่คุณผู้ชมเป็นเกมซื้อ free spin เหมือนเดิม ซื้อที่100เท่าจากเดิมพันไม่มีซูเปอร์ตีนไก่นะสำหรับเกมนี้ไปเลยแล้วกันไป โอ้ ดูเยอะดีเนาะมาเป็นแผงเป็นแผงเลยคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ย โอ้เป็นแบบ ทำไมข้างล่างมันไม่กระดุกกระดิก20 free spin รางวัลทั้งหมดคูณ2อันนี้มันปกติป่ะทำไมมันดูได้เยอะจังวะ free spin เนี่ย อะไรวะเนี่ยอันนั้นตัว O O X O X แล้วก็มีบาร์นะคุณผู้ชม เป็นเกมแนวยังไงวะเนี่ย อ๋อจ่ายด้วยบาร์เท่านั้นเลยเองเอ๊ะไม่จ่าย นี่มันจ่ายยังไงอะ What งงว่ะสงสัยต้องเข้าไปอ่านมาเอง O X แล้วก็บาร์ เมื่อกี้เรามีบาร์เรียงกันมันก็ไม่ได้จ่ายอ่ะ เนี่ยดูดิ ก็มีทุกแถวนะ อ๋อมันมีรายการจ่ายเหรอแสดงว่ารายการจ่ายแม่งแปลกมากเลยเนี่ย บนล่างบนล่างบนเนี่ย มันมีรายการจ่ายคุณผู้ชมมันมีรายการจ่ายของมันเองอ๋อเป็นตัว X เหรอรอบนี้ อ๋อคือมี3สัญลักษณ์มี O มี X มีบาร์ไม่รู้แม่งจ่ายยังไงเหมือนกันคุณผู้ชมโอเคได้อยู่แต่รายการจ่ายดูแปลกๆดีต้องอาจจะต้องไปดูว่ารายการจ่ายมันจ่ายแบบไหนนะคุณผู้ชมแต่ตัว X เนี่ยบางทีแนวนอน มันก็ไม่จ่ายรู้มันต้องติดเป็นไฟล์เอาไปขายเท่านั้นวะ ถึงจะจ่าย อาจจะต้องติดเป็นไฟล์เอาไปขายเท่านั้นเลยหรือเปล่า น่าจะใช่ เนี่ยโอ้โหเนี่ยถ้าโอไปตกตัวแถวแถวสุดท้ายเมื่อกี้จะได้รู้เลยคุณผู้ชมว่าใช่ไม่ใช่ เพราะยังไงรายการจ่ายที่เป็นเส้นตรงมันต้องมีนะ แปลกๆดีเหมือนกันแต่ไม่เจ๊งคุณผู้ชมขอไปดูรายการจ่ายสักนิดนึงแล้วกันนะ มีอยู่20 ลาย เอ้ยไม่ใช่20ดิ100รายการจ่ายเยอะนะ แต่รายการจ่ายมันท่าค่อนข้างพิสดารนิดนึงคุณผู้ชม มันต้องจ่ายติดไฟว่าใครเท่านั้นจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมตัว X จ่ายบาร์จ่ายไอ O นี่คือว่างเปล่าว่างเปล่าก็คือไม่ได้อะไร โอ้โอเค เอามาลองดู โอ้โหรอบนี้ได้เยอะกว่าเดิมมั้ยเนี่ย60 free spin what the fuck เดี๋ยวนะ กูว่าแล้วมันดูเยอะแปลกๆ X นี่ไงแนวนอนเองเห็นปะแล้วก็รายการจ่ายของมัน1,600แต่ตัว X มันถูกมาก ถ้าเทียบกับบาร์น่ะตัว X ถูกจัดเลยเองเราต้องลุ้นจ่ายบาร์เท่านั้นนะ บ้าโอ้โหแถวสุดท้ายไม่มีแต่ว่าข้างล่างมีติดเท่าคายไป20เท่าจากเดิมพันต่อ1วิธีคุณผู้ชม ก็ง่ายๆเลยคือเราจะได้20เท่าจากเดิมพันต่อ1วิธีที่บาร์จ่ายนะคุณผู้ชมถ้ามันจ่ายสัก10วิธี เราก็แบบมันก็ต้องรู้อย่างนั้นเอง10วิธีก็จาก20เท่าก็เป็น200เท่าจากเดิมพัน20วิธีก็400เท่าจากเดิมพันประมาณนั้น เพราะมันมี100การจ่าย100วิธีการจ่าย100การจ่ายอะไรวะ60 free spin นี่นั่งหมุนกันตาแฉะเลยนะเอง มันก็นานๆจ่ายทีเองมันติดฟ้าใครเท่านั้นนี่ได้ละ2วิธีละ 4,000 ไหม 6,000 แต่ต้อง3วิธีละเอง ปึ๊บปึ๊บนี่1วิธีแน่นๆ2วิธี 4,000 โอเคมีข้างล่างเป็นรูป คล้ายๆตัว V ด้วย แถวสุดท้ายเอ้ยมาอยู่ข้างล่างคุณผู้ชม ระฆัง คว่ำ คือเราได้มา60 free spin นี่มันดูเยอะมากเลยนะ อุ้ยกี่วิธีเนี่ย2วิธี ก็เพลินดีเหมือนกันนะ เกมเป็นเกมแนวที่ไม่มีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นแต่ก็เพลินดี แถวสุดท้ายไม่มา ข้าก็จำไม่ได้ด้วยลายการจ่ายมันเป็นยังไงเนี่ยเอาจริงนะ แต่ลาย basic ที่ต้องรู้มันก็ basic กับเองเส้นตรงรูปตัว V ระฆังคว่ำระฆังหงายอะไรพวกนั้นอ่ะ นี่มาอีก3วิธีนะเฮ้ยดูดีนะเอาจริงก็ถือว่าดูดีนะหรือว่าแค่เราแค่ได้ scatter แบบหลายตัวจัดมาได้60หมุนวันนี้หมุนไป30รอบแล้วคุณผู้ชม ได้มา258เท่าจากเดิมพัน อือฮึ ตัว X อีกแล้วคุณผู้ชม แนวเฉียง บาร์สวย2วิธีวะเนี่ย 4,000 ปะ30K มา ทรงเหมือนดี มาอีก1วิธี อือฮึ14หมุนสุดท้ายโอ้โหโอ้โหจะได้แค่2วิธีป่ะเนี่ย4วิธีว่ะ เอาว่ะ ตรงกลางมันโบ๋หน่อยเมื่อกี้มันงั้นได้อีกหลายวิธีเลยคุณผู้ชม 5 6 6หมุนสุดท้ายอ่ะ5หมุนสุดท้าย งูตัว X คุณผู้ชม2หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายท้ายสุดปึ๊บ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  ก็ได้นะ400กว่าเท่าจากเดิมพันคุณผู้ชมมันก็ดูดีเอาจริง แต่ด้วยความที่เกมมันไม่มีอะไรเลยสิ่งที่เราทำคือเราจะเอา กำไรทั้งหมด all in แล้วเราจะจบที่ไม้นี้ไม่ว่าจะได้หรือจะเสีย เราจะจบที่ไม้นี้นะ60 free spin เหมือนเดิม เหมือนจะน้อยกว่าเดิม เข้ามาน้อยกว่าเดิมน่าจะได้แค่40ป่ะแบบเนี้ย ไม่รู้อะ25เลยด้วยน้อยกว่าเดิมเพราะรอบนั้นที่มันได้60มันดูเยอะมากอะ แล้วไม้ทิ้งทวนกูน่าจะโดนแล้วล่ะ โอ้โหน่าจะโดนว่ะเองทวนน่าจะกระเด็นใส่หน้าว่ะเฮ้ยทิ้งแรงไปหน่อย คือมันต้องใช้จำนวนรอบเข้าสู้เยอะมากเกมเนี้ย ดูรายการจ่ายพิสดารจัดเลยเอง แต่คือตัว X อะเองไม่ต้องจ่ายก็ได้เอาบาร์มา ขอเถอะ X จ่ายเหมือนไม่จ่ายอะ ประมาณละ1ลาย อ่ะ 7,000 เราตามอีกเยอะมากเลยเฮ้ย สวยได้อยู่ มาวิธีละ 7,000 โอเคเราต้องการอีก2วิธีเว้ย แค่2วิธีมาว่ะสวยได้เลยได้เลยพี่ชาย2วิธีได้ดั่งใจเป๊ะเลย2วิธีเป๊ะเอาละ สงสัยจะได้ลุ้นกำไรอีกแล้วว่ะ โอ้ข้าตึงเกินว่ะเองช่วงนี้เข้าว่าเข้ามาว่ะจริงๆนะข้ารู้สึกได้เลยว่าเข้ามา ไม่หนึ่งวิธีคุณผู้ชม เอ้ย เกมดีเหมือนกันนะเนี่ย เข้าว่าน่าจะได้อีกสัก2วิธีจากรอบหมุนที่เหลือนะค่อนข้างมั่นใจ น่าจะได้อีกสัก2ดอก ก็ประมาณ 14,000 ได้น่าจะได้อีก 14,000 ก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันจะให้ มาแล้ว1วิธีคุณผู้ชม 7,000 เอาไปก่อน นั้นเข้าว่าน่าจะได้อีก1หรืออาจจะไม่มีแล้วแต่ก็ไม่เป็นไร หมุนสุดท้ายมาไหม ปุ๊บไม่ได้ว่ะเองไม่เป็นไรนะโอเคดูรวมเราก็ได้อยู่นะ กำไรเทไปแล้วก็ยังรอดตายมาได้ขออนุญาตคิดตังค์ สักหนึ่งทีแล้วกันคุณผู้ชมยังเหลืออีกหนึ่งเกมนะเกมใหม่ Pragmatic Play ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อสำหรับคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้คุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Money on my motherfucking mind. Got five haircuts at the same time. White gold pants, jet ski, made of wine. Foie gras bust of Albert Einstein. Get money.